ค่ะก็ร้านเรานะคะ ชื่อร้านลาบหนองบัวลำภูค่ะ เปิดมาได้ประมาณ 1 ปีค่ะ แรกเริ่มเลยแม่กับพ่อเขาเกษียณงานมาค่ะ ก็เลยมาเปิดร้านลาบค่ะ ก็คือลูกโตแล้วก็เลยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเสริมอีกอันนึงค่ะ แล้วก็มีน้องสาวเปิดร้านส้มตำค่ะ ก็จะมีอยู่3อย่าง ช่วงโควิดก็คือทางร้านก็จะเงียบอะค่ะ ลูกค้าก็จะไม่ค่อยมา ก็รายได้ก็ลดลงนิดหน่อย <laughs> เมนูก็จะมีทางร้านลาบก็จะมีต้มเครื่องในค่ะ ต้มแซ่บแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ต้มเล้งแซ่บค่ะ ส้มตำ ถ้ามาที่ร้านก็ต้องเป็นก้อยขมค่ะ ไม่ยากค่ะ ก็คือเข้าไปใน Play Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์ช้างนะคะ CHANG ค่ะ ก็จะขึ้นช้าง Delivery มาค่ะ แล้วก็โหลดเข้าไปโหลดแล้วก็สมัครได้เลยค่ะ biker เขาก็จะมารับ ก็คือตอนที่ biker เข้ามารับของใช่ไหมคะ biker เขาก็มีแอลกอฮอล์ฉีดมาด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ที่กำลังระบาดนะคะ ก็คือลูกค้าที่สนใจอยากจะทาน แต่ว่าไม่สะดวกจะมาที่ร้านนะคะ ก็สามารถเข้าไปโหลดแอปช้าง Delivery ได้นะคะ ถ้าทางร้านค้าสนใจนะคะ ก็เข้าไปสามารถติดต่อกับทางช้าง Delivery ได้ หรือไม่ก็โหลดช้าง Delivery มาได้ค่ะ